สวัสดีค่ะ วันนี้ลาป่วยนะคะ เนื่องจากปวดหัวหนักมาก แล้วก็ ปวดหัวแรงแล้วก็หนาวสั่นมากเลยนะคะ แล้วก็มีอาการคลื่นไส้ ก็เลยต้องมาตรวจโควิด test นะคะ ที่นี่เขาก็จะมีให้เราทำเอง แล้วก็มีอุปกรณ์ให้อย่างนี้ ในถุง เอาละจ้ะ ไปทำกันเลย ขั้นแรกก็ต้องไป register กับ 1177 นะคะ ของทางที่นี่ โอเค เดี๋ยวทำเลยจ้ะ อย่างแรกเลยก็เอาใส่ปากก่อน เอ๊ะ จมูก ต่อไปเขาก็จะมีถ้วยให้ถ่มน้ำลายนะคะ ขออนุญาตถ่ม <laughs> ถ้าให้ผู้ชมเห็นแล้วมันจะทุเรศไป 20 วินาที ก็อย่าดูนักแรงเฮ้ย <laughs> ยืดมากครับบอก แล้วก็หักลงไปอย่างนี้ปุ๊บ โซ่ อันนี้ก็ทิ้งนะคะ อันนี้ทิ้งน้ำลาย <laughs> อันนี้คือน้ำเกลือนะคะ เขย่าลงไป เดี๋ยวไปส่งเลย เขย่าก่อน เขาบอกว่า ไอ้ test นี้นะคะ ต้องเข้าไปเช็คภายใน 3 วันนะคะ ถึงจะได้เห็นผลที่ชัดเจน So เอาละจ้า แล้วคราวนี้ก็จะมีตู้ เดี๋ยวพาไปดูที่ทิ้ง นี่คือที่ทิ้งวันนี้ และนี่ก็คือที่หยิบนะคะ ไปละ